ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่หน้างานครับ ไม่ได้พามาดูแมคโครครับ นี่มาดูอีซิ่งกันนี่ดีกว่าครับ สัจจะกตัญญูครับ เครื่องคูต้า RT 140นี่มีโลครับ เกียร์สโล ตัวนี้นี่แสน ราคาครับ135,000ครับ มาอย่างนี้เลยครับ พร้อมเครื่อง จ่ายเงินสดมาเลยครับ โอเคครับ